สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น ป ห้าทับสาม ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้คุณครูให้ใบงานเป็นในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ครูขอทวนในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องรู้ก่อนว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคืออะไร รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือ มุมทั้งสี่มุม แต่ละมุมมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ถึงจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และอย่างรูปที่เรียนเห็นอย่างยกตัวอย่างข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน แต่นักเรียนสังเกตลักษณะมันมันจะเป็นสี่เหลี่ยมคนละชนิด อย่างข้อที่หนึ่งนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นชนิดที่ชื่อว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถามว่าทำไมเรารู้ได้ยังไง สี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาจะมีลักษณะเฉพาะของเขาก็คือ นอกจากมุมทั้งสี่มุมจะเป็นมุมฉากแล้ว ความยาวด้านตรงข้าม เช่นตรงนี้นะคะ ด้านนี้ความยาวเนี่ยด้านตรงข้ามของมันจะยาวเท่ากัน เช่นตรงนี้เราทราบว่าด้านนี้ยาว แปด เซนติเมตร ดังนั้นเราก็จะรู้โดยทันทีว่าด้านตรงข้ามมันก็จะยาวเท่ากับ แปด เซนติเมตร เช่นเดียวกัน ดังนั้นด้านนี้ที่ครูใช้ลูกศรชี้อยู่เนี่ยมันก็จะยาว แปด เซนติเมตร ส่วนด้านนี้คือเป็นด้านความกว้างนะคะ ความกว้างฝั่งนี้ยาว ห้า เซนติเมตร ดังนั้นด้านตรงข้ามก็คือตรงนี้ จะต้องมีความยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร เช่นเดียวกันนะคะ รูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้า และข้อที่สอง นักเรียนจะสังเกตว่าแต่ละด้านเนี่ยมันมีความยาวเท่ากันเลย ดังนั้น คุณสมบัติเฉพาะของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่มีความยาวทุกๆด้านยาวเท่ากันแบบนี้เขาเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่ครูต้องอธิบายให้แยกชนิดได้เพราะว่าครูจะสอนเพิ่มเติมไปในกรณีที่ใครที่คล่องแล้ว ครูก็จะให้หาโดยใช้การแทนที่สูตรนะคะ นักเรียนจะได้ลดเวลาในการมาบวกมาบวกทีละตัวนะคะะก่อนอื่นนะคะครูยกตัวอย่างก่อนอย่างข้อที่หนึ่งเราจะหาความยาวรอบรูปรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้อย่างไรนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้นักเรียนนำความยาวทั้งสี่ด้านนี้มาบวกกันค่ะ อย่างเช่นข้อแค่ที่หนึ่ง เราก็จะต้องนำ แปด บวก ห้า บวก แปด บวก ห้า รวมเป็นเท่าไหร่นั่นคือคำตอบของความยาวรอบรูปค่ะ ส่วนหน่วยของมันนะคะ ตัวนี้หน่วยซมจุดคือเป็น หน่วยย่อของเซนติเมตร นักเรียนก็ต้องตอบความยาวรอบรูป อันนี้เขาใส่หน่วยมาให้เรียบร้อยคือเซนติเมตร ยกตัวอย่างข้อที่สองอีกนะคะ ข้อที่สองแต่ละด้านมันยาวหกเมตรนะคะ หกเมตร ด้านนี้ก็หก ด้านนี้ก็หก นักเรียนก็นำมารวมกัน หกเมตร บวกหกเมตร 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 ก็จะได้ความยาวรอบรูปและหน่วยก็จะต้องเป็นเมตรนะคะอ่ะต่อมาสำหรับคนที่คล่องแล้วนะคะ มี ทั้งหมดหกข้อนะ สำหรับคนที่คล่องแล้ว ให้นักเรียนสามารถ ลดระยะเวลาในการบวกนะคะ โดยใช้สูตรก็ได้นะคะ สำหรับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรก็จะเป็น P เท่ากับในวงเล็บ สอง ดับเบิลยู นะคะ บวกในวงเล็บ สอง แอล นะคะ สอง ดับเบิลยู นี่แน่นอนอยู่แล้วมันคือ สอง คูณ W อ่ะเรามาดูนะคะ P เป็นการแทนค่าของอะไร P แทนค่าของความยาวรอบรูปนะคะ W คืออะไร W แทนค่าของความกว้าง L คืออะไร L คือแทนค่าของความยาว ดังนั้นจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเห็นว่าสองด้านเนี่ย มันจะมีความกว้างอะยาวเท่ากันสองด้าน แล้วก็จะมีในส่วนของความยาวดาวเท่ากันสองด้าน นอกจากนักเรียนจะ ใช้การบวกแล้ว อันนี้นักเรียนสามารถเอาความยาวแต่ละด้านของมันก็คือเอาสองคูณความกว้าง เสร็จแล้วก็เอามาบวกกันกับสองคูณกับความยาว นักเรียนก็จะได้คำตอบ นะคะ ส่วนสูตรของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ P เท่ากับ สี่ เอส นะคะ P ก็คือความยาวรอบรูป ส่วน S S คือความยาวด้าน นักเรียนจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะมีความยาวทั้งสี่ด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นนักเรียนก็สามารถเอาสี่ไปคูณกับความยาวด้านของมันได้เลย ยกตัวอย่างอย่างข้อที่สอง นักเรียนก็สามารถนำสี่ไปคูณหกก็จะได้คำตอบได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ